รื่องการศึกษานะครับวันนี้สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือว่าสพฐ.ได้ออกมาเปิดเผยถึงกำหนดวันเวลาในการสอบเข้าของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งและมัธยมศึกษาปีที่สี่ม หนึ่ง จากเดิมสอบวันที่หนึ่งพฤษภาคมไปสอบวันที่แปดพฤษภาคมม สี่ สอบสองพฤษภาคมไปสอบวันที่เก้าพฤษภาคมนี่นะวันเปิดเทอมยังคงเหมือนเดิมสิบเจ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี่นะส่วนวันรับสมัครนะฮะวันรับสมัครม หนึ่ง กับม สี่ ช่วงเวลาเดียวกันนี่นะฮะก็คือ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด เมษายนนะฮะม หนึ่ง ประกาศผลสอบวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคม เนี่ยนะฮะก่อนรายงานตัวและก็มอบตัวในวันรุ่งขึ้นคือสิบสองพฤษภาคมม สี่ ประกาศผลสอบสิบสองพฤษภาคมรายงานตัวสิบสามพฤษภาคมทั้งหมดนี้เพื่อที่จะทำให้เสร็จก่อนจะเปิดเทอมสิบเจ็ดพฤษภาคมซึ่งเรื่องนี้เนี่ยทาง เลขาธิการสพฐ.บอกว่ากำหนดการแบบนี้ที่ออกมาเนี่ยได้มีการหารือกับทั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการและปลัดกระทรวงเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนวันเปิดเทอมยังเป็นสิบเจ็ดพฤษภาคมเหมือนเดิมแต่ถ้าหากว่าจะเลื่อนหรือเปลี่ยนแปลงก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะฮะ
ค่ะ